สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เสาร์วันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เสาร์นี้พาท่านผู้ชมมาเลาะเบื้องตลาดนัดโคกระบือที่บ้านเขว้านะครับอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิคือที่มีอาทิตย์หนึ่งที่มีสองมื้อเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
มีวันพุธกับวันเสาร์มื้อนี้ก็ยังเป็นทรง
เสา
นานาตาบุครับมื้อน่ะเนาะ
ครับหัวหลาย
ในห้อยก็ยังนำของเข้ามาแสดงว่าหัวที่เริ่มมีราคาเต็มบ่พ่อห้อยฮะ หัวที่เริ่มมีราคาจริงครับของที่เขาลายเมื่อน่ะ
ครับ
โอ
เริ่มสีไปติดขึ้นแน่แล้ว
้ เป็นสีทรงขยับดีครับ
ที่บ้านยังไม่เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาเอาไหม
ใส่ได้เนี่ยมาห้อย
นี่แหละ
มาเถอะเบิ้งมึงดู
เอามาขายเอาว่าจะเอาขึ้นเด้อ ผลมาให้แล้วนะ เนี่ยใส่ คุณแล้วได้รถ โอ้รถอันพระเจ้าอ่ะ
อืมเอารถในห้อยกำลังเข่ามาห้อยจ้อยมาทั้งที่มาครับ มาเบิ้งนะพี่
เย่
เป็นหัวเอาไปใส่งานทั้งหมดนะครับ
ครับ
เป็นหัวใส่งานทั้งหมด
งานใส่งานได้
ตัวเท่าไหร่ห้อยจอย
เอานี่ว่าไปสองหมื่นบักเลียงเนี่ย
อ่าตัวนี้สองหมื่นนี่ได้บักกลางนะครับ
นี่แม่ลูกนี่ว่าไปยี่ห้า แม่กับลูก
อ๋อนี่เป็นโคมเป็นชุดเนาะยี่ห้าแต่ว่าแม่เขาเนี่ยไปเลี้ยงได้บ่ครับ
ครับ นี่ ได้ด้วย
ได้ยี่สิบห้าก็ตกตัวละหมื่นกว่าบาท
นั่นด้วยตัวละสิบสองพัน
เออราคาก็ยังพอฟังของเราอยู่บักหลานั้นสองหมื่น
สิบสามสิบสอง
อันนี้ยี่สิบห้านะครับจากห้าสิบกิโลเนาะไปส่งได้เนาะห้อยจอยเนาะ
ครับ ครับผม
กับเอาพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงได้ครับในอิหร่านนะ ไปเลี้ยงไอ้อ้วนอย่างน้อยมีโอกาสได้ค่าน้ำค่าไฟอยู่มาห้อยจอยเบอร์โทรศัพท์นะ
แมน ศูนย์หกห้า
ครับ
ห้าห้าเจ็ดห้าสี่ศูนย์ครับพ่อจ้อยน้องบรวีครับ
ห้อยจอยเจ้าหนองบัวระเว ครับห้อยจอยมันมาเนอะมันเด้อ
ครับผมครับ
ขอบคุณได้หลาย ห้อยจอย
ครับ
เอาสวัสดีพี่น้องน้ำกันครับมา
ครับ
ห้อยจอยมาจากเทพสถิตเนาะ
ครับ
ได้อย่างวันนี้ครับวันไหนมา
แต่แม่ลูกมาแล้วครับ แม่แดง
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นสาวป่ะครับเนี่ย
นี่ก็สาว
อันนี้ลงยันไหนพ่อ
ครับ
โอ้ สายพันธุ์ไหนห้อยจ้อยเนี่ย
การดครับ
กัด แต่ว่าลงยันให้พี่น้องพร้อมเนาะ
ครับ
เป็นหัวสาวนั่นนะครับมันบอก
ครับ
เพื่อพี่น้องจะได้กัดไปเลี้ยง
ครับ
อืมได้จากเดือนแล้วเนาะห้อยจอย
เอออันนี้ก็ประมาณ
กะดูครับ
ปีนึงนะวะ
ปีขึ้นแล้วล่ะเนาะ
ครับ
ปีขึ้นอยู่
ออกนอกแล้ว นอกมันก็จะซ้ำกันเหมือนกัน
อ๋อ เท่าไหร่ห้อยจ้อยเปิดไว้อ่ะ
บ้าไป หมื่นห้า
สิบห้า
ครับ
สิบห้าต่อรองได้มาที่นี่เบื้องล่านี่มาเบื้องนางงามมา นางงามตัวที่อันนี้เป็นแม่เดี่ยวหรือว่ามีลูกนะ
อันนี้ลูกนั่นนั่นลูก
ออกมาเป็นสองตัวบ่ครับเป็นโคมเนาะ
ครับ
อันนี้มันเป็นไทยวะนะห้อยจอย
ครับไทย
ไทยเป็นนางงามด้วยครับเนี่ย
ครับ
ผ่านจากตัวแล้วครับ
อืม
คิดว่าผ่านจากตัวห้อยจอยว่า
อืม
หึ ตัวลูกต่อไปตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สามบ่
ลูกมันนั่นนั่นลูกลูกลูกมันก็ ลูก นี่ละลูกสาม
ต่อไปตัวที่สี่เนาะ
ครับ
ตัวที่สี่เท่าไหร่ห้อยจ้อยเนี่ยแม่ลูกเนี่ยเปิดไว้อะ
ว่าไป สองหมื่นพัน
สองหมื่นกับอีกหนึ่งพันนี้ด้วยครับนี่คือแม่เขานางเหลือง
ครับ
ส่วนลูกที่ออกเป็นสีเข้มเนาะ
ครับ
ลูกผู้ลูกแม่นะครับห้อยจ้อย
ตัวผู้
โอ้ลูกบักหลานน้อย
ครับ
เป็นไทยเลยครับนี่
ครับ
นางงามนะครับเขาหลุดออกไปข้างนึงแต่ว่าเหลือข้างนึงน้อยช่อยเนาะที่นี่ตัวนี้ได้ครับแดงใหญ่นะ
แดงนั่นก็ หัวเดียว
เป็นสาวดีครับ
สาวหัวสาว
หัวสาวเขาขึ้นหรือยังห้อยจ้อย
อะ
ขึ้นหรือยังครับ
ยังเลยครับ
อืมความสูงนี่ร้อยสี่สิบตีหรอกเนาะ
ครับ
เท่าไหร่ครับว่าไว้นางแดงอ่ะ
บ้าไปนะ ยี่สิบห้า
สองห้าล้มส่งน้องห้อยจ้อยเนาะต่อรองได้
ครับต่อได้
มาขอเบอร์นะครับมา
เบอร์เอเดี๋ยวผมขี่รถมาตกหลุมจำไม่ได้
<laughs> ให้จังไดที่หนาว เออเราได้กัดลงยันมาตัวนึงนะครับเนี่ยนางออกเหลืองๆดำๆหน้าตาก็พูดละครับลายพรางเลยหน้าตาเราอะเนาะให้จอย
ครับ
อืม โอ้เราจุดมาพร้อมใส่เบิ้งสมุนนวดอ่ะ
นี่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 
โอ้เอาอ่านให้ฟังนะครับศูนย์หยัง
ศูนย์เก้าแปดหก เจ็ด แปดสามสี่ หกหนึ่ง
ห้อยจอย
ห้อยจอย
จากเทพสถิต
ครับ
จากบ้านมาถึงตลาดนี่ประมาณกี่กิโลห้อยจอย
โอ้ประมาณเอ๊ะกะไม่ถูกหรอเดิน
เจ็ดสิบได้ปะ
ครับประมาณนั้นแหละ
ออกบ้านตั้งแต่ตีสี่ดิครับ
ครับ
อืมอ่ะพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงนะครับเด้อมีกัด
ครับ
สิบห้า
ครับ
แล้วก็แม่ลูก
ครับ
แล้วก็นางใหญ่ตัวหนึ่งน้องห้อยจอยเนาะ
ครับสีแดง
อ่ะ สีแดงส่วนนางกัดลงยันให้พร้อมแล้ว
กัดลงยันพร้อมได้ค่าลงยันไม่รู้เข็มละร้อย
<laughs> ครับอ่าอ่า
มองมองกล้องกีฬาเร็ว มองกล้องมองมองดีๆเอ
ไปบ้างดึงให้เบิ้งเนี้ยขอเบิ้งหน้าหน่อยครับมา
อาจารย์จ่อยที่อาจารย์จ่อยจะได้ออก
อ
กรุงเทพจังหน่อย
อ่ะ
อืม
เออมองกล้องเออ
อันนี้สมุดอะไรนี่สมุดสมุดอะไรนี่
ฮะ สมมติเบอร์โทร
โอ้จดไว้เลยเนี่ย
จดไว้เดี๋ยวก็
อีแดงจังหวัดอีแดงน่ะ
ฮะ
อีแดงน่ะ
แดงยี่สิบห้า
สนใจบ่ห้อยตาลกัดไอ้นางลง
มื้อนั้น
บ่
ยันน่ะ
ไอ้มื้อนั้น
เดี๋ยวเบิ่งว่าเลี้ยงเนาะเนี่ยครับเนาะ
เออตัวนี้เป็นตีเลี้ยงก็ได้ตีเนื้อก็ได้มันเป็นลำตีครับ
เออของห้อยเขียนเรามาจากไอ้อันก็ครับ
น้องของเขา
หนองนกเขา
ครับ
ตำบลนาฝ่ายนะครับเนาะอำเภอเมืองชัยภูมิเมื่อนี้คือได้มาเต็มรถหกล้อปิลี่แท้
ครับครับมันโซกมือเนี่ยก็เลยใส่มาเต็ม
โอ้มีแต่เขาทางเราอยู่ด้วยนะเอ้ามาเริ่มจากหนังไทยไปก่อนครับมา
นางไทยนางแดง
หนังดังหน่อยมา
แดงหลาย
เออ
ครับ
หนังหนังดังนะ
นางแดงหลายนี่ประธานทัพกับหัวสาวซิงซิงเลย
แต้มสีขาวให้พร้อมหมดแล้วนะ
เออจำง่าย
เออค่อยจำง่ายนะครับเนาะ ไปหลงมูก็ดี
ครับ
จำได้ง่ายเหลียวความสูงเท่าใดห้อยเขียนมาครับ
ก็จังมาผมก็เลยว่าข้าวๆเลย
จากประสบการณ์เนาะร้อย
ครับ ร้อยสามได้มั้ง
สามยี่ได้หรอกเนาะ
ครับได้ได้ร้อยสามสิบครับ
เป็นหัวสาว ใกล้ที่มีอาการขึ้นแล้วบ่ครับ
จวนละ
เนาะแต่เนื้อหนังกับข้านของเราอยู่
ครับ อืมเชื่อง
มีเป็นเขาเลยด้วยครับนะส่วนเขาแล้วห้อยเขียนเปิดเท่าไหร่ล่ะนะ
เปิดไว้สองหมื่นครับก็
สองหมื่น
เออก็คุยกันได้ต่อตามกัน
สองหมื่นถ้วนติครับ
ครับสองหมื่นถ้วน
สองหมื่นถ้วนคือราคาเปิด
ครับ
โอ้คุณแม่ ว่าโทรเราปีนรถมาคือเก่งแท้ โอ
ก็เท่าเราอ้ยู่ทางข้าง
พอดี แฟนแล้วขาหักนะครับปีนมาได้แล้วต้องปีนเบื้องแทน อ่ะตัวลาตัวนี้ตัวหัวโล้นครับมา
ตัวนี้แบบผู้ตัวนี้ก็ นี่ก็ห้องไว้สามพันครับก็ต่อต่อรองกันได้
สามพันนี่คืออย่างครับ
คือปลายหนึ่งหมื่นสามพัน
อ๋อเอาไปขุนนะครับเนาะเอาไปขุนหรือธุระปะปังโอ้ตัวบักใหญ่
ครับ
ก็ซื้อเนาะแต่ว่าบ่ห้อยเนาะ
อ่า
สิบสามเลยครับนะ
ว่ามาตรฐานกันไปโลด
โอ้สิบสามอืมอ่ะให้พี่น้องทั้งบ้านได้รู้ราคานำเลยครับเด้อว่า ตอนนี้ลักษณะงัวขุนงัวผูงัวเนื้อราคาประมาณไหนเนาะห้อยเนาะ
ครับครับ
อีหลานนี่ได้เอาหูแล้วคือมันเป็นเอกลักษณ์ของเราแท้
อีหลานี่มันเป็นลำปีครับมันหายแล้วล่ะแต่ว่ากะขายผู้อยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้ราคามันถือห้องไว้หมื่นพันนึงก็ต่อตามได้นี่ก็ได้ขาเนื้อก็ได้
เออ อืม ท่านผู้ที่มักตีก็ไม่บงตีตรงเนาะ
ครับ
อีหลานนะครับแล้ว
ตีราคาเนื้อกันไปได้เลยห้องหมื่นพันครับ
เราห้องสิบเอ็ดนะครับเด้อนี่ต่อได้แล้วก็ล้มทรงน้อยเนาะ
ครับ
ห้อยเคียนนะครับทรงได้แต่ว่าหางเขาเป็นเอกลักษณ์หางเขาคือขาว
หางขาวครับเป็นขาวหางด่างครบสูตรลาหูกระซอย
เออ เออ <laughs> หาง
เอ๊ะเอ๊ะ
หางกระดานหูก็สอย
อ่านเนื้ออ่านเนื้อไปเลย
เออเอาเอาเอาครับ
ครับพอไปผู้มีต่างจุงเล่นล่ามเล่นกันได้
เขาก็มีงามในโตเขาแล้วเนาะห้อยเนาะแม่นบ่
ครับครับหน้าตาเขาสวยอยู่แต่ว่าเขามันมีตำหนิซะ
เออเขาก็งามในโตเขานั้นละมาหนังใหญ่ที่ไหนครับมาหนังตัวนี้
เออนางไงเนี่ยก็ ว่าไว้สิบหกห้าร้อยอยู่แต่ไอ้เพื่อนก็ต่อตามอยู่เพื่อนให้หมื่นห้าพันนั่นแหละ
ขึ้นแล้วบ่ครับห้อยขึ้นยัง
เจ้าของเขาบอกว่ามันทับแล้วว่าท่านแล้วผมก็ซื้อเมื่อวานนี้
ติดหูมาบ่ครับนะ
ครับ
หน่อยหนึงเนาะ
เออกระทบ
กระบอ ในเกียรติหรอกครับผ่านของเราอยู่
ครับ
รูปร่างหน้าตาก็ได้คมอยู่ความสูง
ลูกแรกลูกแรกผ่านลูกหนึ่งตัวแล้วลูกลูกตัวแรกเขาเป็นตัวผู้หญิง
โอ้เตี๋ย โอ้ตอนนี้ลูกสอง
ตัวนี้ลูกสองขาทอง
ผมว่าสูงร้อยสามสิบห้าน้อยเนาะ
โอ้ได้ได้ครับได้
ครับลานะเท่าไหร่ครับห้อยเขียนครับ
นี่ครับ เพื่อนต่อค้ากันอยู่เพื่อนก็ให้หมื่นห้าพันอยู่ผมว่าที่
เจ้าอยากได้ไหม
ผมก็อยากได้หมื่นห้าพันห้าร้อยล่ะ
โอ้คออยากห้าร้อยหลมทรง หรือที่ไป
สิบสี่พันครับ
หนังสาวน้อยตัวนี้ก็
ก็เพื่อต่อตาม
สิบ
นางสาวเนี่ย
สี่ เออครับหนังสาวนี่ก็เป็นเขาหมดแล้วเอาวันนี้เป็นเขาหมดแล้วนะห้อยเขียนได้มานะครับ
เออ ครับเพราะว่าเพราะว่างวชุดนี้เขายกไปดอมแล้วเจ้าของเขาบ่สบาย
อืมไปเลยยกชุดเลย
เขาก็เลยได้ปลดออกมาให้
อ๋อ
ถึงเอางัวขึ้นรถให้ถึงให้น่ะได้ได้งัว
นี่ตนเนาะ
ถ้าไปบ่รอด
ครับสิละเสียดายงัว
ก็ได้
มาห้อยเขียนขอเบอร์ที่ไหนครับมา
ครับศูนย์แปดแปด
ครับ
สี่แปดสามหกศูนย์แปดแปด
ห้อยเขียนจากหนองนกเขานาฝายชัยภูมิเนาะ
ครับ
มันมานะพี่น้องจะได้ตัวใดเขาโทรหาเรา
กันบ่ไก่ก็ ตกลงกันก็ส่งได้อยู่ครับ
ครับ
ถ้ามันไกลก็คือไปบ่ไหว
มัน ครับค่อยว่ากันมันหมานห้อยเขียนเด้อ
ครับ
เพราะพี่น้องก็เบิ้งของดำนะครับของอบตแดงมาจาก บำเหน็จนรงค์ ครับอบตเรายางบันได้เลยครับเด้อ เราล่มแล้วข้อเท้าเราหักเนาะมันบ่ ข้อเท้าเราหักนะครับเราล่ม ผู้ใหญ่ล่มเราเสียเนาะอุบัติเหตุเนาะอบตเนาะ ได้มาจากตัวได้สองหนุ่มดีครับนั่นบ่
ว่าแม่ลูกครับ
อ๋อแม่ลูกดีครับเนี่ย
ครับ
เออ เพราะพี่น้องมักหัวสีนี่ลูกนี่เป็นบักหลาน้อย ได้เท่าไหร่อบตปีแล้วบ่ครับลูกอะ
ยังครับยัง
ยังแม่เขานี่นางล้นนี่ผ่านลูกมากี่ตัวแล้วครับ
ตัวแรกครับ
ลูกแรก
ครับ
อบตเชียนแล้วสูงเท่าไหร่น่ะ คิดว่าครับ
ร้อยห้าสิบกว่าแล้วครับ
เนาะแต่ว่าอยากขาดน้ำเลี้ยงเนาะอบตเนาะ
ครับ
อยากขาดน้ำเลี้ยงแน่
ร้อยห้าสิบห้าได้เลย
นะครับอันนี้เป็นงัว ดูแลบ่ถึงอบตเปิดเท่าไหร่ครับ
เป็นไปสามหมื่นห้า
สามสิบห้า
ครับ
สามสิบห้านี่ต่อรองในเนาะอบตเนาะ
ครับนิดหน่อย
กับหลวมทรง นะครับมาที่ขอเบอร์อบต
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ห้าหกศูนย์หก
ห้าหกศูนย์หกอบตแดงจากบำเหน็จนรงค์นะครับมันหวานอบตเด้อ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็หายไปไว้ครับ
ครับ
เวลาขับรถมามันว่าปวดบ่ครับเหยียบคาดเหยียบคันเร่ง
ไม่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 ปวดครับเมื่อยมันไม่เมื่อย
อ๋อไม่ปวด แต่ว่าเวลายางได้นะ
ยางหมอห้ามลงน้ำหนัก
ผมว่าให้น้ำหนักลงเท้า
ครับ
อ๋อครับ
เจียน เจียน มาคุยกันได้จบแต่ผมงานผมที่ได้ไปหาตัวใหม่ มันให้มีรอยดูดนมนะ
ฮะ
มันมีลูกแค่ไหมน่ะ
มีแท้ตัว
นมมันให้มีรอยดูด
มีมันดูลูกมันโต มันขายหมื่นเจ็ด
เดี๋ยวขาดน้ำเลี้ยงน้อยหนึ่งได้ครับนังดำนะ อ่ะเพื่อพี่น้องมักงัวออกสไตล์สีนี้ได้ครับนี่
ปากทางสะพานนั่นน่ะ
ก็ต้องหา
ตัวแม่ด้วยน่ะ
พาพี่น้องกับเบิ้งงัวงามของสมมาตรหรือว่าเสียมาตรได้ครับเด้อเสียมาตรชัยภูมิบักลาตัวนี้ได้จากเดือนแล้วเสียมาตร
อ้าวว่าว่าเก้าเดือนนี่แหละครับเก้าเดือนหาสิบเดือนนี่แหละครับ
ประวัติได้ครับอ่ะ
ประวัติประวัติยังบ่รู้ที่มาที่ไปบ่ได้ถามเจ้าของเพิ่น
แต่ว่าสีพานเนาะ
ครับสีได้
เสื้อสงพาน
ไว้คุ้มฝูงไว้คุ้มฝูง
ความสะอาดผ่านยังได้ครับนะเอาไว้คุ้มฝูงไว้จับสัตว์
ครับ เที่ยงดอก
อายุเราที่ประมาณปีกว่าแล้วเนาะถึงว่า
ครับ
เสียมาเท่าไหร่ว่าไว้เอาถามเลย
ว่าไว้สิบห้าครับ
สิบห้าล้มทรงนะครับ
ครับ
ล้มทรง มาเสียมาด
แล้วเป็นผู้บ่าวหมอได้ยู่หัวไว้พุ่นละกับ
บักลาเนี่ยวะเดียคือเจ้าของหัวเดีย <laughs> เอาเสียมาดมาขอเบอร์
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
บางมือสองมือนั่นหมานบ่ครับ
กะพอได้เกี้ยวครับ
เตี้ย
พอได้เข้าบ้านได้
โอ้ เสียมาดนี่เราที่หมานเลยได้ครับเด้อทุก <laughs> ทุกต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะเสียมาดเนาะหมานประจำ พี่น้องอยากได้บักลานี่ไปไว้ในคอกไปโทรหาเสียมาดได้ครับนะเขาทางเราอยู่
คุ้มฝูงคุ้มฝูงโอ้ยเรื่องดีหลายวะ
อืม เนาะ
ครับ
เขายืนงามได้เลยครับเนี่ย
เอ๊ะตอนนั้น
ยืนสมาร์ทมาดแมนอยู่
หน้าทางดังคมดีอยู่ดอก
อืมใครเป็นคนเหรอเนาะ
โอ้ยคนน่ะ
ครับ
เป็นผู้บ่าวซ้ำน้อยก็ได้ยู่หัวไปหมดแล้วเอาพุ่นแหละซ้ำบกต้นนี่แหละผมว่า
อืม พี่น้องก็เบิ่งหัวใหญ่ บักลานี่เป็นสายออกหูพุ่นเนี่ยเนาะพ่อห้อยเนาะ
จ้า แม่ลูกมันแหละ
ส่วนอีนางนี่เป็นวัวใหญ่ อืม แม่เขานี่จะผ่านกี่ตัวแล้วครับ
อ๋อแม่มันสามแหละสองสามตัวนี้แหละ
อ่าน ตอนนี้ได้ท้องเด้
ไม่ท้องยังไม่ท้อง
อ๋อท้องว่างอยู่
ท้องว่างอยู่
ครับ ผู้ใหญ่หลุยว่าเขาสูงเท่าไหร่อ่ะ
สูงร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
บวก
ได้ยี่ดอกเนาะ
ได้ได้
ลูกนี่เป็นบ้านๆบ่ครับ
เรื่องลูกบ้านลูกบ้าน
ลูกบ้านๆนะครับลูกนี่เขาทายแล้วนะนี่หูพร้อมลูกอ่ะหูเป็นหูยาวน้อยนึงพร้อม อืม เอาถามเลยครับเนี่ยในห้อยเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าหมื่นห้าหมื่นสองตัวสองตัว
ต่อรองได้แล้วครับเนาะ
ต่อได้ต่อได้
ห้าหมื่นสองตัวก็ตกตัวละสองหมื่นกว่าบาทเพราะว่าเป็นงัวใหญ่เลยครับเด้อเป็นงัวใหญ่ อืมหูกับพ่อพานของเราอยู่เนาะ ครับทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับนะ หน้าแล้วก็คมอยู่ได้แล้วเนี่ยเนาะ หน้าคมอยู่นิสัยได้เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรหรอกนิสัยดี
นิสัยดีอะเด้ ผู้หญิงผู้หญิงเลี้ยงได้อยู่หรอกเนาะ
ได้จูงได้จูงได้
ก็พี่น้องมักใส่หูนะครับ
สายหูมาไปเยอะ
ในห้อยเรามาจากบำเหน็จนรงค์
จ้ะบางกะปิงกำปิง
อยู่คำปิง ตำหนิติคนนะครับมีบ่
ฮะ
ตำหนิติคนนะครับ
มีมีมีหางดิ หางหางไม่มี
อ๋อ เออ
มีหางไม่มี
โอ้หางผมมี
งอความเลยจ้าหางมา ทั้งหมูก็ยังตัด
เป็นอย่างบ่อยคือหมูดิครับเลยตัดออกดิหางอ่ะ
เออมันพุทธเดิมก็เหยียบซะหน่อย
โอ้อันนี้ถือแม่เหยียบแต่น้อยเนาะ
เหยียบซะหน่อย
ถ้าที่ตีที่ตีหางด้วยครับเด้อ
ตีหางกันเลยเอาตีหาง
มา เบอร์นะครับมาเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยง
ศูนย์หกห้า
ครับ
หกห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าห้า
ห้อยอย่างครับซื้อห้อยอ่ะ
เอฟเอฟ
ห้อยเอฟหรือผู้ใหญ่เอฟด้วยครับเด้อ
อยู่สักกำปิงไปแล้ว
อยู่คำปิงบำเหน็จนรงค์นะครับ อำเภอทั้งของผู้ใหญ่นี่เพื่อที่ว่าเป็นภาษาทั้งเขตโคราชเนาะ
ไม่ได้จ้ะเขตโคราช
แต่ว่าขึ้นตรงกับจังหวัดชัยภูมินะครับ
จ้ะจ้ะ
เจ้าพนักที่ว่าออกสไตล์โคราช อ่ะพี่น้องอยู่ได้งัวสายหูไปเลี้ยงเพื่อโทรหาผู้ใหญ่เอฟ
ชาวบ้านมีเต็ม หัวโล้นหัวล้าน
มีเบิดบ่เตี้ย
มี
เครื่องดำดีด้วยนะครับเครื่องเป็นควยปูยังดีพร้อม ลูกซ้ายนี่ก็ท่ายดีด้วยนะผู้ใหญ่เนื้อหนังดี ท่านบ่ตีว่าหัวเท่านั้นแหละเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเล่เป็นสองหนุ่มเนาะห้อยเนาะ
จ้ะ
สองหนุ่ม
ตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวอันนี้ตัวผู้
โอ้ตัวผู้กับตัวเมียติครับ
จ้ะ
เอาได้มาหนึ่งคู่เอาไอ้หนุ่มหัวโล้นตัวนี้อ่ะ
ไอ้หนุ่มหัวโล้นตัวนี้แปดพัน
แปดพัน
จ้ะ
ต่อดีบ่ครับแปดพัน
เอาราคาเอาเลยจ้ะ
อ๋อมองที่เอาดีครับเนี่ยแปดพันอืมอายุเขาที่ประมาณจากเดือนละห้อย
ประมาณแปดเดือน
แปดเดือน ส่วนฝั่งนู่นนี่เป็นหนังสาวเนาะ
ค่ะ
เอาห้อยเบิ้งน้องกันมาครับมาหนังสาว เพราะว่ามีพี่น้องถามหาเล่อยู่ครับจะออกโทนออกแดงๆลาจากนี้อายุเขาครับห้อย
โอ้ขวบกว่าค่ะ
ขวบกว่าเออได้ความยาวเนาะห้อยเนาะ
จ้ะได้ยาว
ได้ยาวอยู่ครับส่วนสูงก็โอเคอยู่
ร้อยสามสิบกว่า
ไปเติมอย่างน้อยๆห้อยเนาะเนื้อหนังก็ที่โอเคก็นี่เอกนะครับร้อยสามสิบขึ้นอายุความสูงอ่ะ ร้านนี้เปิดเท่าไหร่ห้อย
หมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้าต่อได้ไหมบอกครับ
ต่อได้นิดนึงจ้ะ
นิดนึงราคานี้ไปส่งได้จากกิโลห้อย
อ่าร้อยกิโลส่งฟรีค่ะ
ตามราคาที่ห้อยเปิดเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ห้อยนี่มาจากใส่ครับ
มาจากชัยภูมิค่ะ
อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับห้อยมา
ศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าหนึ่งสองห้าเจ็ดสี่ค่ะ
ห้อยอย่างครับซื้อห้อย
น้ำค่ะ
ห้อยน้ำนะครับเด้อเราเอาลำเล่มาสองตัวหนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่มห้อยน้ำมันหมันนะครับเด้อ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
มันหมันอ่ะพี่น้องจะได้เล่ไปไว้ในข้อก็โทรหาห้อยน้ำ
ค่ะ
รับประกันนะห้อยเนาะ
ค่ะ
รับประกัน เครื่องเราก็ดีอยู่ด้วยครับนะ หางเราก็โออยู่ เรารับประกันนะครับ มาพ่อสมาน
ครับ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 สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องน้องกันครับ พ่อสมานมื้อนี้เอารถน้อยมาแล้วพ่อเนาะ
ครับมื้อนี้เอารถน้อยมาครับ
ครับแต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศค่อนข้าง
ไปมา
ในห้อยเอาของเขาหลายอยู่แล้วมื้อนี้เนาะ
ครับของหลายมือเนี่ยครับของชุ่ม
ครับ ได้มาหนึ่งโคมกับอีก สามตัวดิครับ
ครับครับอีกสามตัวครับ
อันนี้เป็นโคมดิพ่อสมานนะ
ครับครับนี่แม่นี่เป็นแม่ลูกครับ
ตัวไส้เมานี่เนาะอันนี้คือแม่เขา
ครับแม่ ครับ
ส่วนลูกเขาคือนี่อีหลานี่
ครับกีฬานี่หัวลูกแรก
ได้เดือนแล้วพ่อสมานลาเนี่ย
อ๋อมันได้สิบหกสี่เดือนแล้วครับ
เออเอาแดงดีอยู่
เพื่อแดงดีอยู่ครับ
ครับเขากำลังที่โพด้วยครับเนี่ยนะครับ แม่เขาที่สูงเท่าไหร่พ่อสมานว่าเอา
สูงกว่าประมาณสามสิบห้าป่ะครับ
อืมจากตัวแล้วเหรอพ่อพานลูกเอา
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรก
ครับเป็นลูกแรกครับ
เขาตั้งคืนหรือยังครับ
อ๋ออันนี้ มันขึ้นเทนึงแล้วเขาเขาของประทับ
อืมลูกที่ฮีดนมเนาะพ่อสมานเนาะ
แม่นครับแม่น
อยากหลงตัวนี้อีกหน่อยนึง
ลูกมันหีดนมแม่น
นะครับ
ลูกหีดนม
เออเอาไปดูแลดีๆก็ที่เบิ้งเขาท่าได้ครับเนี่ย
แม่นครับมันผิวดีอยู่ครับ
ครับเนื้อหนังหน้าตา
เนี่ยหนังดีหน้าตาดี
สีสันโอเคเนาะ
แม่นครับ
เท่าไหร่พ่อสมานเปิดไว้
เปิดไว้สามสิบสองครับ
สามสิบสอง
ครับ
ราคาเปิดได้ครับเด้อต่อรองได้ละก็ล้มทรงเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น แม่นครับ
ผมเคยได้เบิ่งภาพรวม
ครับ
พ่อสมานนี่ได้ล่าเห็นแต่หน้าโพเข้ามาน้อยๆนะเอานะ
ตัวนั้นนั่นก็เหมือนโอ้เก้าพันซื้อครับตัวนั้น
อันนั้นผู้หรือแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
เก้าพัน
แม่นครับ
ตามเกรด
ครับแม่นแม่นแม่นครับ
สินค้าเนาะ นี่ได้พ่อบักลาเห็นแต่ท้ายนี่เด้อ
เออบัก เออบักมูลายืนอยู่ไทยเนี่ยหกพันห้าครับ
หกพันห้าแล้วตัวลิ้มกระบะในสุดครับ
เออตัวนั้นหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
หมื่นห้าพันห้าร้อยมาพ่อสมานนะเบิ้งทั้งพี่ครับมา
แม่ครับ
มาเบิ้งภาพรวมฟังนี่ แม่เขานี่เครื่องดำนะครับแต่ว่ามีแดง
แม่น อืม
พานิดนึงนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ห่างดีหรือพ่อ
หางดีหางดี
ห่างดีอยู่
อืม
อืม พอเวลานี้เราเปลี่ยนงัวน้อย <laughs> เราเราอยากจอยน้อยนึงนะ
ครับเป็นงูน้อยครับ แม่นแม่นแม่นครับ
วันนี้อีหลาที่พ่อสมานเปิดบ่ฮอดหมื่นนะ
เออครับ
เป็นงัวน้อยเราอยากจอย
ครับเป็นงูน้อย
<laughs> จับ จอย ส่วนนี้อีหลาไงตัวสุดท้ายว่าหันเด้อครับ
แม่นครับสุดท้ายอีหลาไง สิบห้าห้าร้อยครับ
ก็สลับกันไปนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
จอยเนี่ยอ้วนเนี่ยไปครับ
แม่นครับแม่นน้ำนี่กับย่ำอึดหยาครับ
ครับตามคนคือยังคนเนี่ยเหรอพ่อสมานพลคนก็อ้วนพลคนก็จอย
แม่นแม่น ย่ำอึดหยา
มาที่ที่ขอเบอร์พ่อสมานใช่ไหม ที่ขอเบอร์
เจ้าพ่อ ให้เจ้าพ่อให้เพิ่นให้ถือเจ้าพ่อซื้อบ่เป็น
อืม ครับ
แน่นอนนี่ถือนำเพิ่นบ่
เดี๋ยวพี่น้องก็ยังค่อย มักตัวใดค่อยโทรหาพ่อสมาน เบอร์พ่อสมานนะครับ นี่นะครับตามนี่นะตัวบนในบอสพ่อสมานศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง ส่วนเบอร์ล่างนี่เป็นเบอร์ลูกสาวเราครับศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าเบอร์นี้มีหลายนะพ่อเนาะ
ครับ
อยากเบิ่งตัวใดรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าหัวอยู่เทิงรถก็อาจสิบ่ เบิ่งบ่ถนัดปานใด
แม่นครับ
มีหลายคนก็สอบถามมาว่างัวเทิงรถนี่มันสิมั่นใจได้บ่เวลาไปเลี้ยงเกิดขนาดมีตั้งกี่คนถ้าเป็นนายฮ้อยมืออาชีพเพิ่นรับประกันได้ครับ
แม่นครับ
เพิ่นรับประกันแล้วว่าเอาไปแล้วมีปัญหานี่เพิ่นการันตีคืนพร้อม
รับประกัน แม่นครับแม่น
เวลาเฮามาซื้อก็ให้มั่นใจ
ครับ
นะครับเช็คดีๆแล้วก็คุยกับกับเจ้าของงัวดีๆ
แม่นครับ
แต่ถ้านายฮ้อยเพิ่นเดินสายตลอดเพิ่นมาทุกนัดก็บ่มีปัญหาดอกครับเนาะพ่อสมานเนาะ
ครับบ่มีปัญหาครับแนวนั้นบ่มีปัญหา
ครับ พ่อสมานเป็นจังได๋แหน่บรรยากาศการซื้อขายงัวช่วงนี้
ก็ทรงคึกคื้นแหน่อยู่ดอกครับมื้อนี้ก็ของเขาเข้าหลายเติบอยู่
พอได้ขายอยู่
แม่นครับพอได้ขาย
อืม
ก็พอได้ขายทุกผู้ทุกคนอยู่เดะนี่ก็ได้
อืมอาจจะมี อันไหนก็พอเนี่ยสมานกระแสเริ่มดีขึ้นเนาะแม่นบ่
แม่นครับกระแสก็เริ่มสิดีขึ้นอยู่ดอกครับ
ไทบ้านก็เริ่มมาย่างทุกนัดแน่
ครับแม่นแม่น
เนาะ
ครับ
จังพุธที่แรกก็คือคักเนาะพ่อสมานเนาะ
แม่นครับแม่น
มื้อนี้ก็เริ่มแล้วกันมื้อนี้ของถือว่าเขาหลาย
มื้อนี้ ครับแม่นมื้อนี้ของเข้าหลาย
นะครับ
ตามที่จริงวันเสาร์มันบ่หลายเดะมื้อนี้หลายครับมื้อนี้หลาย
ครับ มื้อนี้ถือว่าหลายเนาะ บางทีในห้อยไปไกลจังซี่ก็ค่าใช้จ่ายสูงเนาะค่าน้ำมันน้ำมันเนาะ
หลาย ครับแม่นอยู่ครับ
แม่นบ่ ครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามากดติดตามและก็ติดตามรับชมนะครับมื้อนี้ผมกับพ่อสมานมาลาพี่น้องพร้อมกันครับพ่อสมานครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ